มาที่น้าหลวงคนนี้แล้วคอมเมนต์ น้าหลวงแกบอกว่าเลยแต่คนแกก็ไม่เชื่อเหมือนเนี่ยแกก็ลองมาไล่โยเลยแต่แกไม่เชื่อนี่เพราะว่ามันแพง1 ลิตร 1,150 บาทจ่ายได้20 ไร่ แต่เขามันแพงว่าตองตลาดคำว่าตองตลาดเขาเปรียบเทียบกับยาเร่งนะ ยาเร่งก็รอยร่องรอยแต่หนุ่มทองแดงบอกไปว่าขวดนี้คือปุ๋ย ซึ่งคำว่าปุ๋ยมันต้องแตกต่างกันอยู่แล้วมันมีธาตุอาหารสารอาหารอยู่ นั่นเลยจะเป็นแคลเซียมโบรอนหรือว่าธาตุสังกะสีที่เราสามารถบอกได้ว่าสิ่งสำคัญหมู่นี้แหละจะอยู่ในขวดนี้และก็มีทะเบียนกรมวิชาการเกษตรรับรองซึ่งแกว่าแกเอาไปใช้ ยาง30 ไร่ ออก70 กว่าโลอยู่นั่นคือก่อนหน้าที่ว่าใช้ได้ก็คือมันไม่ออก แต่หลังจากใช้ แกทิ้งไว้แกท่าแล้วถุมไว้คืนก็เหมือนคำแนะนำเลยถ้าเนี่ยลองคิด3 นิ้ว ยางแกออกมา100 กว่าโล 110 กว่าโลนั่นเลยแต่หนุ่มทองแดงบอกว่านั่นก็คือถือว่าดีแล้วไม่ถึงว่าต้นยางได้รับปุ๋ยที่ถูกต้อง แต่ยางของแก30 ไร่ ยังออกว่านั้นได้เลย10 ไร่70 โลพี่น้องเมีย71 7 7 2 14 7 3 21สามารถได้ออกได้ถึง210 กิโลน้ำนั่นเลยถึงข้าวว่า30 ไร่อันออก ตามลิมิตของมันก็คือ200 ว่าโล พี่น้องคิดดูว่าจะได้ เงินทุน ได้กำไร ได้ก็อย่าตานเพิ่มสักเท่าไร จากที่ได้อยู่สัก1,000แบบนี้ ได้ไป3,000เพิ่มไปเจ้าละ3,000เพิ่มวันละ2,000ซึ่งได้20 วันต่อเดือนล่ะ10 วันต่อเดือนมัน20,000แล้วซึ่งได้20 วันก็40,000ได้เพิ่มมาเดือนละ40,000กับของที่มีอยู่ 60,000จากได้เดือน20,000กลายเป็นได้เดือน60,000พี่น้องว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ มันก็คือสุดยอดเลยพี่น้องซึ่งถ้ามันยังแพงไหมขวดละพันนี้ ขวดละพันนี้ไม่แพงเลยพี่น้อง นั่นเลย นั่นคือการที่เราใช้และเราเห็น ถึงคุณภาพยางที่มันออกมาปริมาณที่ออกมาเปอร์เซ็นต์ น้าบ่าวแกก็ยังบอกว่าเปอร์เซ็นต์มันคงที่โอเคก็ได้แต่ใดก็คืออยู่ตอนนั้นตามที่ก็ตามที่ได้มาก็ตามมาบางทีขึ้นขึ้นลงลงตามที่ได้มาตามบกอยู่ตรงนั้นนะซึ่งพี่น้องคิดดูว่า นั่นเลยแต่ว่าเราแนะนำและพยายาม บางทีก็เอารีวิวมาให้ดู บางทีก็มาชี้แจงให้พี่น้องฟัง ว่าเขาพาไปใช้กันพันพรือ มันออกพันพรือ พี่น้องต้องทดลองเอง นั่นแหละ แต่อย่าพาไปถึงจุ่มแกงแปลงน้อยๆ ถึงกับทีนี้บอกว่าไม่ออกไม่ได้ผล จงทำตามคำแนะนำ จงทำตามสิ่งที่ปริมาณเขาบอกไว้ ปริมาณคำแนะนำนั่นแหละ ยางมันถึงจะสมบูรณ์ขึ้นมา ยางมันจะประสบความสำเร็จขึ้นมา มีอะไรปรึกษาหนุ่มทองแดงได้ หนุ่มทองแดงแหลงแรเตือน สวัสดีครับ